สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่ในช่อง BondBond นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับพามาดูนะครับ วัตถุมงคลนะ สายบ้านมีดีนะครับ แต่จะเป็นวันนี้ที่จะหยิบมาเป็นตัวอย่างให้ดูก็คือจะเป็นฟิล์มกระจกนะครับ ฟิล์มกระจกสำนักบ้านมีดีนะนะครับ ผมพามาดูก่อน ฟิล์มกระจกเอาขนาดห้อยคอก่อนนะ ฟิล์มกระจกขนาดห้อยคอครับ ก็จะมีนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะจะเป็นฉากหิ้งเต็มนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เป็นฉากหิ้งเต็มนะครับ ด้านขวาเป็นฉากซูม นะครับนี่นะครับ ฟิล์มกระจกบ้านมีดีนะครับ ก็จะมีนะครับสองฉากนะครับที่เป็นขนาดห้อยคอนะครับ ก็จะมี2ฉากนะจะแบ่งออกเป็น2ฉากนะครับ ฉากละ 1,500 ใบ ก็คือสร้างทั้งหมดอ่ะ 3,000 ใบนะครับอ่ะนะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูก่อน ถ้าเป็นนะครับนี่ครับหิ้งเต็มนะครับหิ้งเต็มนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีโค้ดนะครับ ด้านขวามือนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าโฟกัสไหมนะครับ แป๊บนึงนะ เนี่ยครับจะมีโค้ดอยู่ขวามือนะครับ ทุกใบนะครับ ทุกใบนะครับ แบบนี้นะครับฟิล์มกระจกแบบนี้นะ ทุกใบนะครับ จะตอกโค้ดทุกใบนะครับ จะมีโค้ดด้านขวามือทุกใบนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ก็ได้นะครับ ตัวอย่างโค้ดเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะ จะต่อโค้ดแบบนี้ทุกใบนะครับ ไม่ว่าจะฉาก หิ้งเต็มหรือฉากซูมนะครับ ก็จะมีโค้ดทุกใบนะครับ ส่วนยันด้านหลังเนี่ย ก็แล้วแต่นะครับว่าพี่ๆแต่ละคนจะได้ยันแบบไหนไปนะครับ ก็อย่างเช่น ยันก็มีหมดนะครับ ยันนะ108ยันขนมเปี๊ยะนะ108ยันขนมเปี๊ยะยันหมูยันบัวนะครับ อันนี้ยันเสือ อันนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับ เป็นยันเสือนะครับ ฟิล์มกระจกจัดสร้าง 3,000 ใบเนี่ยนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะ ผมย้ำนะครับ ว่าทุกใบจะต่อโค้ดชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นพวกยันต่างๆ ที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะ ยันหมูยันบัวยันขนมเปี๊ยะยันน้ำ108ก็อยู่ที่ว่าใครจะได้กี่สี ก็จะแบ่งสีไปอีกนะ อย่างนี้ก็มี2สีสีเดียวนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ฟิล์มกระจกนะครับ บ้านมีดีนะครับ เป็นรูปพ่อป่องนะ ฟิล์มกระจกนะครับ จัดสร้าง 3,000 ใบ ฉากละ 1,500 ใบต่อโค้ดชัดเจนมา แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมอยากจะมาให้ดูก็คือนี่เลยครับ บานบูชาฟิล์มกระจกนะ โหนะครับ ตอนนี้นะ บานบูชาฟิล์มกระจกนะครับ เหมือนกันนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ เดี๋ยวนะ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ ก็จะมีลายเซ็นพ่อป่องนะครับ แล้วก็มีรอยจานพ่อป่องนะครับ จะเป็นหมึกสีทองนะครับ ซ้ายมีขวาดีนะครับ อันนี้จะเป็นบานบูชาพ่อป่องน่วมมานานะครับ ถ้าเพื่อนๆลองไปฟังหรือว่าอะไรเกี่ยวกับฟิล์มกระจกเนี้ย ขั้นตอนการทำก็จะเยอะนิดนึงเนาะ เพราะว่าจะเป็นวิธีการทำแบบสมัยก่อนอะสมัยโบราณอะนะ อันนี้จะสร้าง 299 ใบ ผมก็เลยหยิบยื่นมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันเผื่อใครอยากจะหาแบบไหนเก็บนะเพราะว่าอย่างเนี้ยฟิล์มกระจกอย่างเงี้ย ปีก่อนอย่างเงี้ย ก็ 7-8 พันตอนนี้ก็หาซื้อไม่ได้แล้วบานบูชารูปห้อยคอเมื่อก่อน 2,000 อย่างเงี้ยปีก่อน 2,000 เงี้ยตอนนี้ก็หาเช่าไม่ได้แล้วนะก็เผื่อเป็นแบบ เป็นตัวอย่างเผื่อพี่ๆคนไหนอยากเก็บนะครับผมก็มีเก็บไว้บ้างนะครับอันนี้ก็หยิบมาให้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็สะสมไว้ก็ไม่ได้มีเยอะมีอะไรก็สะสมไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ ขอมาแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยกดกระดิ่งขอบคุณครับ